วันนี้พามาตลาดวัดเกาะนะคะ มาร้านลูกชิ้นยืนกิน
อืม
ทำตัวเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์นะคะ นี่ อันนี้ไอ้มามาเท่าไหร่นะคะ
สิบบาท
มาละสิบบาท
ขอไม้นี้เลยนะครับ
กินปุ๊บ วิ่งหนีเลย
นี่ จิ้มนี่ก่อน
อืม อันนี้ก็เสร็จแล้ว
จะได้ร้อน
อร่อย อืมมากจิ้มได้
ๆตัวจริงเสียงจริง
อืม พี่สวัสดีค่ะ
จำได้ป่ะ จำได้ป่ะ จำได้
ทนายแจมทนายแจม
ตัวจริงเสียงจริง
สิบบาท อืมนี่ด้วย
สาเหตุน้ำหนักขึ้น
เจม เออช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมากเลยกินตะเวนกินทุกร้านเลยอ่า
กินทุกวัน
อันนี้ก็สิบบาทใช่ไหมคะ
อันนั้นห้าบาท
อันนี้ห้าบาท อันนี้ห้าบาทเองถูกมาก
โอ้ย ชิ้นแน่นๆเลย
เวลาจะคุยกับ ทนายแล้วจะติดต่อยังไงอ่ะ
เขียนเบอร์ได้เลยค่ะพี่เอาเบอร์ไปเลยค่ะเนี่ย
นี่
อืม
อันนี้ห้าบาทอันนี้สิบบาท
อืม แน่นๆอย่างนั้นแหละ
ตลาดวัดเกาะวันไหนบ้างคะ
ครับทุกวันครับ
ทุกวันเลย โอเคโอเคค่ะ
อันนี้